โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
แบบว่าคุยกันเรื่อง follow หรือไม่ follow ยังคะ
คือพี่อ้ำตะกี้คือจริงๆแล้วตัวมี่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรอยู่แล้วค่ะแล้วก็เชื่อว่ามันก็คงเป็นการเข้าใจผิดนิดหน่อยค่ะแล้วตะกี้พี่อ้ำก็ตะโกนมาว่าพี่เผลอไปกด ใช่ซึ่ง เผลอไปกดหลายคนนะคะซึ่งมี่ก็เคยเผลอกด unlike คนเหมือนเอ้ย unfollow คนเหมือนกันค่ะมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลก
พี่อ้ำเริ่มบอกเองก่อนเลยว่าพี่เผลอไปกดเอง
ใช่ตะกี้ตอนที่อยู่รอสัมภาษณ์อยู่พวกเราก็แช่อยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งเหมือนกันค่ะพี่ก็ตะโกนมาบอกว่าพี่เผลอไปกดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็
อืม เห็นหลังเวทีพี่อ้ำก็บอกว่าถ่ายรูปอะไรกันดี
follow แล้วไม่ได้มี ใช่ก็คือไม่ได้มีอะไรอะค่ะจริงๆมี่กับพี่อ้ำไม่
ครับ
เราสบายใจไหมคะที่แบบว่าพี่เขาบอกเอ้ยลืมไปกดนะอะไร
เคยมีอะไร มี่ไม่ได้คิดอะไรตั้งแต่แรกแล้วค่ะแล้วก็คือมี่กับพี่อ้ำก็ ชิลอยู่แล้วค่ะไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว
อืม
พี่เอมมี่ครับกับเรื่องของคลิปหน่อยเห็นว่ามีคลิปออกมาแล้วเหมือนว่าเราไม่แน่ใจว่าไปปาร์ตี้อะไรกับเพื่อนแต่มีเหมือนว่าเราว่าเพื่อนนิดนึงว่าเธอแย่งซีนฉันตลอดเลยอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เออเป็นคลิปอะไรครับ
คือจำไม่ได้เห็นคลิปค่ะแต่จำเหตุการณ์ได้ค่ะไม่มีอะไรค่ะก็คือแซวกันไปแซวกันมาปกติกลุ่มนี้ก็จะพูดกันแบบ
เออเออเออ
แรงๆอย่างนี้อยู่แล้วค่ะไม่ได้แบบว่าไม่ได้แอบกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไปปาร์ตี้หรือไปอะไรพี่อันนี้
แสดงว่าในคลิปนี้
ไปงานวันเกิดรู้สึกเป็นงานวันเกิดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าในคลิปนี้เราพอรู้ตัวว่าแบบเออมีคนถ่ายอยู่นะอะไรเงี้ยคือแบบไม่ได้ไม่ตั้งใจใช่ไหมคะ
ไม่ได้คือมี่ไม่ได้เวลามี่ทำอะไรไปไหนมาไหนมี่ไม่ค่อยไม่ได้แอปอยู่แล้วไม่ได้เฟกอยู่แล้วค่ะแล้วก็ คือเมื่อเราก้าวออกจากบ้านมันก็เป็นที่สาธารณะแล้วอะค่ะมี่ว่ามี่ไม่ได้อะไรมาก
แสดงว่าตัวพี่มี่เองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าตอนนั้นมีคนถ่ายอยู่
แสดงว่าเป็นการ
คือถึงมีถ่ายมี่ก็ไม่ได้กังวลอะไรมี่ไม่ได้ทำอะไรผิด
อ่า
ครับ
หรือแบบผิดกฎหมายหรืออะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเหมือนแบบว่าเป็นการล้อเล่นกันระหว่างกลุ่มเพื่อนเนาะ
แซวอย่างนี้ตลอดเวลาแซวแรงมาก
จำประโยคนั้นได้ไหมคะพี่มี่ว่าพูดไปว่าอะไรแล้วพูดกับใคร เพื่อนในวงการหรือเปล่า
เออในวง
จำได้
มันเป็นเหตุการณ์ประมาณไหน
เป็นเหตุการณ์แบบไหนอะคะ
เออทำไมเราถึงพูด
ประมาณไหนทำนองไหนทำไมถึงมีประโยค
ไม่เพราะว่าเราจะทุกครั้งที่ถ่ายรูปกัน เราก็จะแบบแย่งซีนกันตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนหรือกับใครก็แล้วแต่เราก็จะพยายามแย่งซีนกันเพราะในรูปเราต้องเด่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้คือกลุ่มแซมมี่อะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
แต่เหมือนตัวคลิปที่ออกมามันตัดอยู่ช่วงสั้นๆไม่กี่วิเองพี่คนเลยนึกว่าพี่เอมี่ไปโกรธใครมาถึงว่าดูอารมณ์
เออ
ไปปรี๊ดใครมาอะไรอย่างงี้
ขึ้น อะไรอย่างงี้
ถ้าเป็นคนธรรมดาถ้าเป็นแบบไม่ใช่เพื่อนสนิทมี่คงไม่พูดแบบนั้นกับคนอื่นหรอกค่ะแต่นี่เราสนิทอะเราก็
ครับ อืม
มันก็เป็นอะไรที่มันเป็นประโยค ประจำของกลุ่มอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
อืมแสดงว่าไม่มีอะไรเนาะ
ประโยคประจ
ประโยคประจำอย่ามาแย่งซีน
แต่ไม่โกรธเพื่อนใช่ไหมพี่ปล่อยมาอย่างงี้เพราะเดี๋ยวภาพเราจะมีไม่ดีบ้างคนที่ไม่เข้าใจ
ก็นี่ไงสื่อเต็มไปหมดเลย <laughs> เขาน่าจะเข้าใจได้แล้วนะ
เข้าใจแล้วใช่ไหม อ่า
ำโอเค
อ่ะขอ อ่ะขอถามถึงเรื่องธุรกิจนิดนึงค่ะพี่เอมี่ไปถึงไหนแล้วคะธุรกิจของเราที่แบบ
ตอนนี้ก็กำลังอีก2อาทิตย์นี้ก็จะวางขายแล้วค่ะก็ครบคอลเลกชันแล้วแล้ว
อือหือ
อืม
ก็อีก2อาทิตย์ก็จะได้เห็นกัน
อืมคาดว่าแบบ คาดหวังกับ feedback ไว้แค่ไหนยังไงบ้าง
ไม่ได้คาดหวังนะคะแต่ว่าจากสิ่งที่เราได้โชว์เพื่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขายไปหมดแล้วอะ
อืม อืม
คือมีจองหมดแล้วอะค่ะ
อ่าฮะ
เตรียมการกับพวกมือดีที่จะก๊อปอะไรอย่างงี้ไว้ไหมคะพี่
เรื่องนี้มีก็เหนื่อยใจกับมันมากเลยค่ะแต่เราก็ห้ามอะไรไม่ได้ก็ทุกคนก็บอกตลอดเวลาก็ถือว่าแบรนด์โอเคแล้วกันอะไรเงี้ยเพราะว่ามีแต่แบรนด์ดังๆเท่านั้นที่เขาจะก๊อป
จะมี
อืม
อาจจะจดลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่าคะ
จดไปแล้วค่ะ
อ๋อจบไปแล้ว
อ๋อเรียบร้อยอืม
อย่างนี้ถ้ามีใครก๊อปปี้เราก็สามารถฟ้องร้องเลยเนาะ
สามารถฟ้องร้องได้ค่ะ
อ่า
ขอหัวใจบ้างได้ไหมคะพี่เอมมี่ค่ะเป็นไงบ้างคะหัวใจตอนนี้
เหนื่อยค่ะ
อ่า
ทำแต่งานค่ะไม่มีเวลาเรื่องส่วนตัวเลย
อืม อืม
วันหนึ่งแบบเนี่ยวิ่งอยู่แค่เนี้ย3งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือยังว่างอยู่
ที่บอกว่าเหนื่อยนี่ไม่ได้เหนื่อยเพราะว่า
ไม่ได้เหนื่อยใจค่ะเหนื่อยร่างกายเหนื่อยค่ะ
อืม เออ
แต่ไม่มีเวลาไปดูแลหัวใจค่ะช่วงนี้
แสดงว่าไม่ได้มีเวลาเจอกันเลย
ไม่มีเวลาที่จะไปโฟกัสเรื่องนั้นมากกว่าค่ะ
อืมอือหือ
แล้วอย่างงี้ฝ่ายชายไม่งอนหรือว่าน้อยใจอะไรอย่างงี้หรอ
นี่ว่าใครที่เข้ามาคุยกับมี่หรืออย่างเงี้ยเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าอาชีพเราเป็นแบบนี้แล้วเป็นช่วงจังหวะที่ละครมีเพิ่งจบด้วยอะค่ะมันจะงานค่อนข้างจะเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเราทำธุรกิจนี้เขามีส่วนช่วยไหมคะ
เออเขามาช่วยยังไงบ้างไหมพี่
ไม่มีค่ะตัวมี่เองยังไม่ค่อยได้เข้าออฟฟิศเลยเพราะว่าแต่ถ่ายละครรับงานอยู่แต่ก็
เออ อือหือ
จริงๆมี่ก็จะขอคำปรึกษาจากทุกๆคนอยู่แล้วค่ะแล้วในกลุ่มเวลาเราคุยกันผ่านไลน์ก็จะคุยกันทีละ20คนน่ะ
อือหือ
อืม
มี่จะขอความคิดเห็นทุกๆคนอยู่แล้วว่าแบบ ดีไซน์เป็นยังไงอะไรยังไง
คือเขาก็รับรู้ตลอดอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ทุกคนก็รับรู้ค่ะ
เขาเข้าใจใช่ไหมคะว่าแบบช่วงนี้เรายุ่งนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะนะคะ
เขามีเป็นห่วงบ้างไหมคะทำงานหนักขนาด
ห่วงตัวเองก่อนเถอะ
เออดูเราไม่ค่อยแคร์เกี่ยวกับแบบเรื่องความรักหรือว่า
เรื่องหัวใจแล้ว
ไม่มีเวลาค่ะจริงๆไม่มีเวลาจริงๆคืออย่างคือทำงานจนไม่สบายไปเลยอะป่วยไป2วันแล้วเนี่ยเพิ่งกลับมาทำงานวันแรกอะค่ะนี่ก็ไม่มีเวลาที่จะไปโฟกัสอะไรเลยอะค่ะ
อืมอืม
คือลุยงานดีกว่าโสดไม่เป็นไรใช่ไหม
อุ้ย
เออ
เหรอ
มีร้องอุ่ยนะ
ประมาณนั้น
ก็ทำงานโฟกัสงานก่อน
แสดงว่าค่อนข้างกังวล
อ่ะไปด้วยกันทั้งคู่ดีกว่า
ก็ คือตอนนี้แบบมีว่ามันเป็นจังหวะอะค่ะช่วงนี้คืองานก็คือเราต้องโฟกัสงานจริงๆคือจะแบ่งสมาธิ แบบอะไรมากกว่าอะไรมันนึกออกมามันไม่ว่าต้องเข้าใจอะ
แต่ถ้าเขา
กระซิบอะไรกันเนี่ยอยากรู้ว่าสองคนเนี้ย
แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเขางอนเราก็แบบนิดนึงเนาะ
เมา งอนก็งอสิคะ
เออ
แล้วครอบครัวว่าไงบ้างคะทำงานแบบหนักขนาดนี้ได้มีเวลาเจอกันบ้างไหม
โอเค
ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เหรอคะคุณพ่อเพิ่งบินกลับไปค่ะส่วนคุณแม่ตอนนี้ก็ ลูกไม่ค่อยจะอยู่บ้านค่ะคุณแม่ก็เลยไปทำบุญดีกว่าค่ะ1 อาทิตย์ค่ะบินลัดฟ้าไปเมื่อเช้า แล้วก็แต่ก็เป็นห่วงค่ะช่วงที่ไม่สบายคุณแม่ก็ดูแลอยู่ใกล้ชิดค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว